นี่นะทุกคนนี่คือแคนที่สร้างมา แคนมีแค่ ผมแล้วก็เพื่อนคนอื่นนะ ถ้าใครอยากเข้าแคน ก็นี่นะ นี่ ชื่อแคนนะ เนี่ยชื่อแคน ตรงเนี้ยชื่อแคนนะโอ สองนะเป็นแคนเลเวลหนึ่งนะ เนี่ย ใครอยากเข้าก็ ใครอยากเข้าแคนก็ แอดมาได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าใครอยากเข้าแคนก็ ส่งกับของได้ใครอยากเข้านะ ไม่ค่อยมีลูกแคนนะ คนในแคนไม่ค่อยมี มีน้องมี ไอ รหัสอีกรหัสหนึ่ง แล้วก็เพื่อนนะ จะมาประกาศแค่นี้แหละบาย คลิปหน้า คิว แอนด์ เอ นะ